เป็นไงบ้างร่วมงานกับบาจาวันนี้
อ่ะมาร่วมงานบาจา
คนหนึ่งเหมือนแบบร่วมงานเสร็จแล้ว รู้สึกดีใจมากๆครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็น special guest ครับวันนี้ก็มาร้องเพลงเนาะเรามาร้องเพลงแล้วก็มีเดินแฟชั่นโชว์ด้วย แล้วก็ยินดีกับพี่เบลล่าด้วยแล้วก็ลีที่เป็นแบรนด์บาจาด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าบาจาอยู่คู่กับคนไทยมาโอ้โหนานมากจริงๆ สมัยย้อนไปพ่อแม่ผมยังใส่อยู่เลยฮะที่บ้าน
อืมแม่
ใช่
น้องนิวเหรอลูก
นิวนะครับเป็นไงบ้าง
เหมือนเหมือนกันเลยครับ วันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้แค่มา
ว่าอะไรเห็นมาไม่อีป้อม
เอออ่ะเริ่มค่ะลูก
วันนี้ไม่ไม่ได้แค่มาร่วมงานครับ
ไม่ไปฟังเหรอ
มีได้มาโชว์ด้วยก็เป็นเกียรติมากๆเลย
ใช่ที่สำคัญวันนี้เราใส่บาชาด้วยครับผม
เออ
ใช
เอออ่ะเป็นยังไง่บ้างเป็น
เอ อ
ก็ใส่มาด้วยไง
ยังไงบ้างมันใส่แล้วสบายยังไงอะไรยังไง
ส่วน
ก็
เอออะไร
รองเท้าจะเป็นเอ่อ sneaker นะครับ เป็นดีไซน์แบบ
อ่า
casual ก็และแล้วในพื้นรองเท้าเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยครับ ใช่ก็ใส่สบายมากๆเลย
ใช่ ใช่ที่สำคัญรองเท้าทุกคนคือเราใส่เราต้องใส่สบายด้วยครับผมแล้วก็รูปแบบทันสมัยมากขึ้น เรารู้สึกว่ามันใส่แล้ว match กับทุกลุค
จริงๆตอนเรียนเราได้มีใส่ยี่ห้อนี้มา
ใส่รองเท้าแตะเลยพี่บาชารองเท้าแตะเลย
โอ้
จริงเหรอ
ตอนเรียนนี่คือแบบว่าใส่ชุดมหาลัยแล้วก็เป็นรองเท้าแตะ
อ่
อ่า
ใช่
า
แสดงว่าแสดงว่าทุกคนจะต้องได้สัมผัสรองเท้า
ทัน ทันความรุ่งเรืองของประชาที่
ได้สัมผัส
อุ้ยแรงอ่ะ
ที่อยู่มาถึงปัจจุบันนี้
ทันครับ
จริงทันครับผม
คือไงใส่เตะบอลหรือว่าไง
ใส่เตะบอลใส่ไปเรียน
เออ
ผมมาใส่ไปเรียน เพราะว่า
เออ
อ่า
มีกลุ่มเพื่อนแบบชอบใส่รองเท้าแตะไปบางครั้ง แต่อย่าอย่าเลียนแบบนะฮะคือต้องเราต้องให้เกียรติสถานที่ด้วย
เออ อ่า
แต่ไม่ได้ใส่ทุกครั้งขนาดนั้นครับผมใช่
อ่า
เออ อ่ะฝากแล้วกันค่ะใครที่สนใจสามารถหาอะไรได้ว่าไป
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมบาชานี่ฝากฝากนี้ด้วยฝากพี่เบลล่าด้วยนะครับในวันนี้นะครับผม
ครับ
อืมอ่ะทำเรื่องทำเรื่องแฟนมีตของเราใช่ไหมบัตรเกิด
ก็
ครับ
แต่ว่าบัตรขายหมดภายในไม่เกินไม่ถึงหนึ่งนาที
อ่า
ไม่ไม่กี่นาที
ไม่ถึงห้านาทีเลย
ครับ รู้สึกรู้สึกยังยังรู้สึกว่าเป็นความฝันอยู่เลยฮะพอรู้สึกว่ามันน่าจะแบบสมมติถ้าหมดจริงไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยตอนแรกเราคิดว่ามันไม่หมดซะด้วยซ้ำซึ่งมันหมดแล้ว
ซึ่งมันหมดแล้ว
เขาบอกเออ
รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเลยฮะ
จริง
เรารู้สึกกดดันมากกว่าเดิมแต่ตอนนี้รู้สึกแบบสบายขึ้นแล้ว
จริงๆตกตกใจไหมภายในเสี้ยววินาทีหายหมดเกลี้ยง
ตกใจไหมตกใจพี่ตกใจ เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นศิลปินหรือดาราที่แบบว่ามีมากประสบการณ์ขนาดนั้นเรารู้สึกว่าโชว์นี้มันเป็นโชว์ที่พิเศษสำหรับเรามากเป็นโชว์ครั้งแรกในชีวิตแล้วเรารู้สึก มันมีอะไรที่มันเกินตัวสำหรับเราไปเยอะมาก แต่เราแค่แบบไม่อยากกดดันตัวเองแล้วก็ทำโชว์หรือ enjoy ในแบบซีมีโชว์ที่เราอยากโชว์ให้ทุกคนได้มีความสุขไปกับเรา
แสดงว่าโชว์รอบนี้มีอะไรหวือหวาเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
มีอะโอ้โหเยอะมาก
ที่มือขวาคือ
โซ่บูบาคืออะไร
อธิบายด้วย
ความยากง่ายของความแบบว่าเออ
เออ
ใช่โอ้
ที่เราตั้งใจทำออกมา
เยอะมากพี่เยอะเยอะแบบ เยอะจนทุกคนถ้าทุกคนมาดูหรือว่าใครยังไม่มีบัตรฮะสามารถซื้อแบบสตรีมมิ่งรับรองว่า
อ๋อ
ได้เห็นอะไรแบบหลายรูปแบบแน่
ได้เห็นอะไรแบบนี้
จริงๆพี่
ๆหลายรูปแบบแน่ๆใช่
จริงๆพี่ซีกดดันมาด้วยความที่บัตรมันหมดเร็วแล้วคนก็รู้สึกว่า
ตอนตอนวันแรกๆกดดันมากเลยครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายหนูก็ยังถามอยู่ว่าถามไม่นานเลยว่าเฮียยังเครียดกับคอนเสิร์ตอยู่ไหมเออ
ใช่
ก็นิดนึง
เออ
ก็นิดนึงสบายขึ้นมาแล้ว
เพราะว่าอย่างหนูนี่ก็ตื่นมาแต่เช้าแต่กดไม่ทัน
ในฐานะ ใช่
ใช่ครับก็เตรียมกดมากๆเลยแถวนั้นแบบ
เออ เออ
หนูไม่ต้องใช้บัตรเข้าไปเข้างาน
กดเข้าไป
ว้า
ก็อยากมี moment แบบได้กดบัตรบ้างแบบกด
เออแต่แต่มันตื่นเต้นนะฮะมี moment กดบัตรแล้วเพิ่งแบบมาดูแฮชแท็กอะไรเงี้ยคนไปกดบัตรหรือว่าเพื่อนที่ทำงานที่ไปรษณีย์บอกว่ามีคนมารอมากดบัตรมึงเหรออะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆที่แบบเออมาให้ความสนใจอยู่
อย่างนุนิวล่ะในสรุปว่าเราไม่ต้องใช้บัตรเราสามารถใช้ตัวเข้าได้
อ๋อก็
โอ้โห
หมายถึงใช้ตัวเข้าไปร่วมงาน
เออตัว
อ๋อ
เข้าทีพี่ก่อน
เออ
ตัวคนแรกอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับก็ต้องเอาตัวเข้าไปในงาน <laughs> ก็ถึงไม่มีบัตรก็ได้เข้าอยู่แล้ว
เออ เออ
แต่ว่าแต่ก็อยากกดให้ทันบ้าง
อ๋ออยากกด
มันเหมือนอันนี้มันเหมือนขิงอยู่นะถึงไม่มีบัตรก็เข้าอยู่แล้ว
เอามีขิงเหรอ <laughs> อยากกดให้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้อะเพราะว่าไม่ถึงห้านาทีก็หมดแล้ว
แต่แต่หนูหนูอยากกดให้ เออ ทำไมกดแล้วจะเอามาอวดเฮียหรือยัง
ใช่จะมาอวดด้วยครับจะเอามาอวดทุกคนด้วยว่าผมกดได้
เออ
โอ
แสดง้ว่าพูดพูดขนาดนี้เราก็คือ guest หนึ่งคนบนเวที
ใช่ครับผมตอบเลยครับ
อ้าว อ้าวบอกเลยเหรอ อย่าบอกเลยเหรอ
ไม่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับผมรู้กันอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
แหละว่า ไม่ใช่เป็น guest ผมหรอกผมว่าไม่ได้เป็น guest ขนาดนั้นเรารู้สึกว่า เราแบบว่าเดินทางมาด้วยกันก็อยากให้มีโชว์ร่วมกันหรือว่าอะไรที่แบบ special ด้วยกันนะครับผม
แต่ในฐานะที่นิวนิว เขาจัดไปแล้ว support เฮียยังไงบ้างให้กำลังใจเฮียยังไงบ้าง
อ๋อ
เฮียเครียดเนี่ย
ก็ผมอะเข้าใจเลยครับว่าว่าจะจัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งอะมันความเครียดเป็นยังไงเพราะว่าก็ผ่านมันมาแล้วซึ่ง ตรงนี้ถึงถึงเฮียเฮียจะเครียดยังไงหนูก็ <laughs> ก็เข้าใจความรู้สึกดีเลยแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เฮียตลอดเลยครับแล้วก็เดี๋ยวก็วันที่สิบแล้วใกล้แล้วด้วยอีกแค่แบบประมาณ
อืม
สิบ สิบวันนิดๆเอง
เนี่ยเนี่ยมาอีกแล้วเริ่มกดดันแล้ว
ไม่ต้องกดดันเลย
โอเคโอเค
จริงจริงๆโชว์คู่กันต้องดีไซน์กันยังไงหรือว่าปล่อยให้นุนิวดีไซน์โชว์คู่เลยหรือยังไง
จริงๆเราก็มีเรามีเสนอเพลงส่วนตัวโชว์นี้ถ้าที่ตั้งว่าเป็นธีม ซี มีโชว์คือแบบ เราอยากโชว์แบบสไตล์ของตัวเองครับก็คุยกับพี่เอาว่ามีโชว์อะไรบ้างเพลงอะไรบ้าง หรือว่าเพลงที่เสนอกันว่า ทำกันอย่างเงี้ยมีเป็นแบบไหนหรือว่าอยากทำไหมอะไร
แล้วในมุมของพี่ซีอ่ะจะต้องเข้าฟิตเนสไหมที่เหลือเพราะเราโพสต์ว่าเราอยากเข้าฟิตเนส
ผมไปเข้าอยู่วันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าอีกเลยครับเพราะว่า ไม่มีเวลาก็เลยทำใจว่าโอเค
ทำใจ
โอเคเราคุมอาหารเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ย
คือที่โพสต์คือไงซิกซิกหกซิกแพคหายเลยไงคะที่โพสต์
อยากเข้ามาก
อุ้ยพี่คาดหวังนะ
ๆยังมีครับเหลือเหลือ one pack ครับ
มีอยู่
นุ
อ๋อ
นิว
ครับ
มีอยู่
นุนิว confirm แล้ว
เขาบอกมีอยู่
เออ
มีอยู่ยังหุ่นเฮียไม่ได้เข้าฟิตเนสเฮียก็ยัง firm อยู่
นุนิวเช็คของแล้วใช่ไหมลูก
เออมี นุนิวกับ
โอ้
<laughs> นุนิวคะเฮียมีกี่แพ็คคะ
มี
ตอนนี้เหลือหนึ่งสิบแปด
สิบแปดแพ็คครับ
โอ้
เออเออ
อ่า
น่ากลัวอยู่นะแบบนั้นนะ
<laughs>
เออ
เออ
ไอ้จริงเครียดแบบเรื่องซิกแพคหายเครียดไหม
พอมานั่งคิดจริงก็แอบเครียดครับแต่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้มีมีงานหรือว่าทำคอนเสิร์ตหรือการซ้อมเงี้ยเราก็ต้องแลกแลกสิ่งที่แบบว่าเออต้องพักผ่อนด้วย เพราะว่าถ้าเราไปเล่นเราก็ไม่ได้มีแรงไม่ไหวขนาดนั้นเหมือนกัน
อืม
เราลองแบบว่าไว้
อยากได้
balance ดูอะไร
อยากได้พี่ซีขายของว่าถ้าในโชว์เราจะมีอะไรบ้าง ใน fan meet วันเกิดเราเนี่ยเอาเอาน้ำจิ้ม
เดี๋ยวก็ spoil อีกอะ
เอาน้ำจิ้มมาเผื่อว่ามันจะต้องมีแบบไหนบ้าง
น้ำจิ้มมีครบรสครับผมแล้วก็ มีหนูแน่นอนแล้ว แล้วก็มี special guest และมีโชว์สุดพิเศษมากมายที่ผมไม่เคยทำในชีวิตมาก่อน
อ่า
ไม่ใช่แค่หนึ่งสองมีเป็นสามเป็นสี่
อย่างของเขามีติดปีกของเราจะมีอะไรบ้าง ของของนิวเขาติดปีกไปแล้ว
นุนิวมีติดปีก
วันเดียวติดปีกแล้ว
ของเฮีย
ใช่
ของเฮีย
แต่ก็มี feel คล้ายๆกันครับ
เออ
อ๋อ
ดำดินครับ
มุดมุด
มุดดิน
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ไม่มี
อ่ะที่ซีบอกว่าอยากแบบว่าแสดงละครบนอ่า fan meet อะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยจะมีหรือเปล่าเอ่ย
ละครใน fan meet เหรอฮะ ครับครับไม่มีครับผมบอกเลยแล้วกัน
ผมทุกคนจะได้ไม่ต้องคาดหวัง
<laughs> ไม่มีไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นโชว์หลักๆครับผมมีหลายอย่าง โชว์คอนเสิร์ตไม่ได้เป็นโชว์จ๋าขนาดนั้นครับ
อืม
ใช่
ในส่วนของของขวัญวันนี้เจอนิวนิวแล้ว พี่ซีอยากได้อะไรอันนี้พี่ตั้งใจมาถามเลยเพราะว่าพี่พี่ซีบอกว่าอยากให้นิวนิวซื้อแต่เขาพูดสามรอบแล้วเราจะซื้อเขาจริงไหม
อันนั้นบอกอะไรว่าพูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่น
อ๋อ
อ่ะแล้วเขาอยากได้อะไรนิวนิว
โอ้ย
แต่หนู spoil มาแล้วว่ามีหลายสีแปลว่ามีหลายสี
มีหลายสีครับแต่ไม่บอกว่ามีกี่สี
มีหลายสี ไม่ใช่ดินสอสีแน่นอน
สีไม้
ที่มา
เจ็ดสิบแปดสี
แปดสี
ที่อยากได้อะไรผมรู้ครับแต่ว่า
ถ้าหนูซื้อสิ่งนั้นมาเฮียโกรธ
เอ้าทำไมอ่ะ
เอาซื้อมาเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อไม่บอกครับว่าซื้อหรือเปล่า
อ๋อ อารมณ์เหมือนคาดหวังแล้วแต่ไม่ได้คาดหวังอะไร
เพราะว่าพี่ซีบอกว่า
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ไม่อยากให้ซื้อแต่เขากลัวว่านิวนิวจะมาเซอร์ไพรส์เขา เราอยากซ้อนเซอร์ไพรส์เขาไหม
อ๋อโอ้ย
สองสอง
ก็ ไม่บอกครับ
ที่แล้วทำตัวไม่ถูกแล้วยังไงดี
แต่ว่าโอ้ย
อันนี้มันมีพิรุธเขาเรียกว่ามีพิรุธ
คน เดี๋ยวเฮียจะรู้ว่าไม่รู้หรอก
เออเออเออ
บอกได้ไหมว่ามันเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆ
ครับ
โอเคพี่ถามอีกครับถามอีกเลยฮะอยากรู้เหมือนกันฮะ
เออมันคืออะไรที่พี่ซีบอกว่าอยากได้แต่ว่าไม่อยากให้นิวนิวซื้อ
มัน <laughs> เอ่อ
มันออกสื่อได้ใช่ไหม
ก็ออกออกได้ครับคือคือเครื่องประดับครับ
อ๋อ
เครื่องประดับชิ้นหนึ่ง
เออ
ซึ่งผมก็ไม่บอกว่าผมซื้อหรือเปล่าครับ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ซื้อมาแล้วซื้อมา
เอ้า
อ๋อ
อย่างซื้อมาอย่างหนึ่งครับ
เออเออ
เออแล้วคิดว่าเลือกสีถูกใจเขาไหม
คิดว่าถูกใจ
เฮ้ย
พี่ซีคิดไหมว่าเป็นสิ่งที่เรา
บอกเลยว่าใครจะซื้ออะไรให้เฮียเฮียถูกใจยากมาก
เออ
ถูกใจอยู่แล้วครับอันเนี้ยแน่นอน
แสดงว่าซื้อมาแล้ว
เอ๊ะ
หนูซื้อแล้ว
ยังไม่ได้ซื้อครับ
เอ้า
อ้าวนุนิว ยังไงเนี่ยลูก
ลูกเอายังไงลูก
โป๊ะ <laughs> ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
เออ ระวังเลย
แล้วเขาสองคนนี้จริงเตรียมจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษพิเศษใช่ไหมลูก
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
พูดช่องไปเลยไหม
ไม่พูดไม่พูด
ผมยังพูดไม่ได้ครับ
เออ
พูดไม่ได้เลย
อืมอ่ะมันเป็นโปรเจกต์อะไร ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
จริงก็มีอีกโอ้ย
<laughs> ไม่ก็ยังมีอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพวก
ก็ยังมีอีกหลายอย่าง
หลายอย่าง
พวกซีรีส์ซีรีส์ของหนูซีรีส์ของเฮียเนาะแล้วก็คอนเสิร์ตหรือว่างาน fan meet ต่างประเทศครับผมแล้วก็ดูมันดิก็เพิ่งโพสต์นะครับเปิดหานักแสดงหน้าใหม่ก็ใครก็สามารถมาสมัครได้มา cast ได้นะครับผมก็ภายในปีหน้าก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆด้วยแล้วก็รอดูกันว่าเราสองคนจะมีโปรเจกต์อะไรให้ทุกคนได้รับชมบ้าง
ครับ
มันจะว้าวเนาะ
ว้าวแน่นอนครับยังไงก็ว้าวครับ
ใช่แต่นี่เฮียภาคพิเศษต้องรอติดตามครับเดือนหน้าก็จะเริ่มถ่ายทำแล้ว
นี่
ก็คือสามตอนพิเศษใช่ไหมไอ้สามตอนป่ะ
อาจจะมากกว่านั้นมั้งนะ
โอ้
มากกว่านั้นครับ
สิบแปดตอน
โอ้โห
สิบแปดอีกแล้ว
ทั้งปีเลยลูก
เออแสดงว่าจริงๆแล้วคือจะได้เห็นหน้าเราไปตลอดเลยยันปีหน้า
โอเค
ใช่ครับถ้าทุกคนยังอยากเห็นเราก็จะอยู่ให้เห็น
ดีมาก
โอเคค่ะ
โอเค เด็ก
insert insert นิดนึงลูก insert มองมองกล้องมาเลยลูก
ๆจริงๆเขายังไม่
ถ้ามึงพูดถ้ามึงถามว่าไม่ได้
คุยเฉยๆ